น้องแอนจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าเปิดไหม ต้องไปดูก่อนเนาะ ก็คือแอนชอบมาก ร้านนี้คือแบบอร่อยอะทุกคน แล้วก็ชามใหญ่มาก ราคาไม่แรงนะคะทุกคนนะ เปิดอยู่ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เอาเล็กหมูตุ๋นค่ะ แล้วก็เอาลูกชิ้นหมูปิ้งค่ะ แค่นี้นะคะ มีน้ำอะไรบ้างคะ
มีชามะนาว เก๊กฮวย อัญชัน
เอาชามะนาวค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตา คือน่ากินมากๆ ปกติน้องแอนจะกินเกี๊ยวนะคะ แต่ว่ากินบ่อยแล้วทุกคน วันนี้น้องแอนเปลี่ยนเป็นลูกชิ้นนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะคะว่าน่ากินเหมือนที่น้องแอนบอกไหม แล้วว่าอร่อยจริงๆ นะคะทุกคน มีแบบนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นแคบหมูนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวรออาหารกันสักครู่นะคะ อร่อยจริง จะบอกให้ กินก๋วยเตี๋ยวทีไรต้องมัดผม ทำไมต้องมัด เพราะว่ามันจะลงในชามก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนค่ะ ก็ต้องมัดนะคะ เอาไว้มือหน่อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูก๋วยเตี๋ยวกันเลยจ้า แล้วนี่ใส่ตาหน่อยนะคะ กินชามะนาวก่อนนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็แก้วประมาณเท่าไหร่ไม่รู้อะ ไม่เกิน 50 หรอก ซุ่มซึน มาดูเครื่องปรุงกันนะ สิ่งที่น้องแอนชอบที่สุด น้องแอนมาทีไรเกือบหมดหม้อ แตงแตง นี่ อันนี้คือหอมเจียวนะคะทุกคน หอมเจียวนะคะ นี่เครื่องปรุง เดี๋ยวให้ดูหน้าก๋วยเตี๋ยวนะ รอแป๊บนึงนะ มากินคนเดียวค่ะ คนโสดก็อย่างนี้แหละ นี่คือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะจ๊ะ ดูสิ อื้อหือ น้องแอนชอบมากๆ นะคะทุกคน แล้วก็กินกับกระเทียมเจียวนะคะ ไอหอมเจียวนะคะทุกคนค่ะ มากินกันเลยจ้า กินกันนะคะ ลูกชิ้นยังไม่มาเนาะ ก๋วยเตี๋ยวมาก่อนนะคะทุกคนค่ะ ดึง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  หมูตุ๋น มีคนถามว่าชอบหลุดไหม ชอบหลุดสิคะ ชอบมากเลยค่ะ ก่อนจะกิน ก่อนจะทำอะไรนะคะ เราก็ต้องหลุดก่อนถูกไหม นะคะ กินนมหมีปั่นนะคะ อันไหนเป็นไม้กาวเนี่ย ที่ว่าน้องแอนเรียกไม้กาวนะคะ เมืองไทยเขาเรียกกาววาวเนาะ ไว้ไม้อันนี้เนาะ
ผมเป็นคนรักคนยากนะครับ แต่ว่าถ้ารักมากๆ ถ้ายากก็จะทำให้
<laughs> ไม่ชอบตัวเองตอนไหนรู้ปะ เวลาทำงานลืมตาแทบไม่ขึ้น เวลาเลิกงานปุ๊บ อื้อหือ หายหมด